เมื่อกี้คือเกือบตายมาก นั่งมอไซค์ไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับตวงอีกแล้วนะคะ ตวงมาด้วยสภาพหน้าเปลือยเปล่าแบบนี้ เพราะว่าจะมาแต่งหน้าใน everyday look กันอีกแล้วค่ะ โดยสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือจะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาทุกคนได้ดูกันนะคะว่ามันน่าใช้ขนาดไหนค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ตวงพูดถึงนะคะก็คือ shuuemura Unlimited Glow ตัวนี้นี่เองนะคะ ที่ตวงเลือกใช้ Glow นะคะ จริงๆตัวชูเนี้ยนะคะเขาผลิตมาสองแบบก็คือแบบ Glow กับแบบ Matte ตวงเลือกใช้ที่เป็นแบบ Glow นะคะ เพราะอยากจะรู้ว่าหน้าฉ่ำวาวเป็นสาวเกาหลีนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ตัวชูตัวนี้จะทำให้ตวงรู้สึกว่าเป็นสาวเกาหลีได้หรือเปล่านะคะ มาลองดูกันเลยดีกว่าว่าชูจะให้ความ Glow ได้ขนาดไหนกันค่ะ รู้สึกว่ามันจะเหลวๆ แล้วมันก็เกลี่ยง่ายมากนะคะ เวลาปาดไปที่หน้านะ คือมันไม่ต้องใช้แรงในการแบบเกลี่ยเยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวลองดู
เกลี่ยง่ายมาก
เกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ เหมือนแบบทาพวกสกินแคร์เลย ของตวงใช้สีเบอร์ห้าหกสี่นะคะ จะเป็นแบบผิวขาวเหลืองนะคะ ไม่ได้ขาวมาก
อ่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้ลงรองพื้นไปแล้วทั้งหน้านะคะ ให้ความรู้สึกเป็นผิวเกาหลีจังเลย มันคือจะมีความหนึบหนึบนิดนึง ถ้าเป็นรองพื้นสูตรปกตินะคะ ที่มันไม่ได้เป็นสูตรรุ่นแมทอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกว่าก็มันเหมือนกัน แต่ถ้าโปะแป้งไปแล้วเนี่ย มันก็จะ เอ่อ พอได้ มันก็คือจะเนียนกริบไปด้วย แต่พอสูตรเนี้ยที่มันเป็น Unlimited Glow ตัวนี้นะคะ เนื่อง เนื่องจากว่ามันเป็นรุ่น Glow จึงทำให้รู้สึกว่ามันมีความฉ่ำๆ วาวๆ มัน มัน มันจะฉ่ำวาวมากกว่านั่นเองนะคะ ให้ความปกปิดระดับปานกลางเลย อันนี้คือทารอบเดียวนะ ถ้าทาซ้ำอีกรอบหนึ่งก็น่าจะปกปิดได้เยอะกว่านี้ด้วยนะคะ
เริ่มแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ แต่งใน Everyday Look แบบเดิมๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูใน Everyday Look คลิปแรกของตัวก็ไปย้อนดูได้เลยนะ ใครที่หน้าแห้งอยู่แล้วนะคะเอ่อไม่ต้องลงแป้งก็ได้เนาะแต่ว่าสำหรับใครที่หน้ามันนะคะ ควรที่จะลงแป้งสักนิดหนึ่ง
วันนี้นะคะจะเดินทางกลับบ้านด้วยนะคะ แต่ว่าจะสมบุกสมบัตินิดนึงนะคะ
ลงรถขึ้นรถลงรถเมล์ขึ้นรถตู้อะไรอย่างเงี้ยมันจะหลายซับหลายซ้อนหลายต่อนิดนึงนะคะ
ฉะนั้นวันนี้เราจะได้มาลองกันด้วยว่าตัว shuuemura ตัวเนี้ย ทำให้หน้า glow แล้ว แล้วมันจะทำให้หน้ามันมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ก็มาดูกันเลยนะ
พร้อมกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ แดดแรงมากเลยตอนนี้ เราจะไปลองดูกันว่ารองพื้นอันนี้นอกจากจะหน้า glow แล้วนะคะ หน้าวาวแล้วเหมือนสาวเกาหลีแล้วนะคะ
มันจะมันหรือเปล่า แล้วก็มันจะติดทนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เย้ กลับบ้านกันนะคะ โอ้ ไปกลับบ้านกันดีกว่านะคะ วันนี้ทุกคนก็จะได้เห็น vlog แบบเบาๆด้วยนะคะ
ว่าเดินทางกลับบ้านแล้วเจอแดดเจอลมเจอฝนเจอฝุ่นประมาณไหน แล้วจะทำให้หน้ามันแตกต่างจากตอนนี้ขนาดไหนนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ กลับบ้านดีกว่า
เริ่มต้นด้วยการนั่งวินมอไซค์นะคะ จะไป บี ที เอส
แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะมีฝุ่นเยอะ
ไป บี ที เอส ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะไป เออกำลังขึ้น บี ที เอส แล้วนะคะ เมื่อกี้คือเกือบตายมาก นั่งมอไซค์ไปแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปคือไม่ไหวแล้ว
ไปเอ่อสาวรีค่ะ ครับห้าสิบเก้าบาทครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อกาแฟก่อนนะคะ เอาลาเต้หวานยี่สิบห้าค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นรถเมล์ เพื่อจะไปรถตู้แล้วนะคะ
อยู่ในรถเมล์แล้วนะคะ
ตอนนี้จะไปขึ้นรถตู้แล้วนะคะ สมบุกสมบันมาก ขึ้น บี ที เอส ลง บี ที เอส แล้วก็ขึ้นรถเมล์ แล้วก็ลงรถเมล์ แล้วก็จะมาต่อที่รถตู้
หน้าตอนนี้ก็ยังไหวอยู่มั้ง น่าจะไหวอยู่นะคะ ไม่ได้น่าเกลียด
ปั้นเลือกค่ะ นี้เลยไหมคะ เดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ ลืมตังทอน จะเข้าไปตลาดแล้วหนึ่งค่ะ ตอนนี้ถึงซอยบ้านแล้ว เข้าไปตลาดนั้นหาของกินนิดนึง ตอนนี้กำลังเดินเข้าบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านสักที ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ เอ่อ ตอนนี้ห้าโมงกว่า ห้าโมงครึ่ง ก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่ง โดยประมาณ ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน <laughs> เป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก ฝนไม่ตกไม่เจอฝนนะคะ แต่ว่าก็เป็นอากาศชื้นๆนะคะ ก็เวลาผ่านไปประมาณ สามชั่วโมงครึ่ง โดยประมาณเกือบๆสี่ชั่วโมงนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ หน้าก็จะมันๆนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเซตแป้งมาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมัน เนื่องจากว่ามันเป็นสูตรโกลนั่นเองนะคะ นี่คือหน้าที่แบบว่าไม่ได้เช็ดอะไรเลย
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดให้ดูกัน ใช้กระดาษซับมันให้ดูกันว่ามันจะมันขนาดไหนเผื่อใครจะยังมองไม่เห็นภาพโหดูสิ ปกติคือช่วงหลังๆมานี้รู้สึกว่าเป็นคนที่หน้ามันเหมือนกัน อาจจะตากแดดเยอะเหงื่อเยอะอะไรเงี้ยประกอบกับว่าทำงานเยอะอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะมันนะคะ ดู อ่ะ
กลัวว่าจะไม่รู้ว่ามันจะขนาดไหน ฉะนั้นก็เดี๋ยวจะมาลองซับหน้าให้ดู อันนี้คือหน้าที่แบบว่ายังไม่ได้ซับใดๆ ไม่ได้แตะต้องใดๆเลย
ถึงแม้ว่าชูของเราจะเป็นสูตรโกลนะคะ แล้วก็มันเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังให้อภัยอยู่ ที่สำคัญชูไม่หลุดลอกด้วยนะคะ เนาะ เมคอัพมันยังอยู่อะ โอเค วันนี้เป็นการรีวิวแบบยากลำบากมากนะคะ เราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ตวงเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ใครที่อยากจะคอมเมนต์หรือมีข้อติติงหรือข้อชมอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย